ได้ข่าวว่าศาลรัฐธรรมนูญขอให้ ตรวจสอบเอกสารของทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องนะครับ ผมก็เลยงงๆนะท่านศาลรัฐธรรมนูญครับก็ท่านพิพากษาไปแล้วว่าพิธานะครับกับธนาธรเนี่ย ทำผิดรัฐธรรมนูญนะครับล้มล้างการปกครองใช่หรือไม่ ก็ไม่ต้องอื่นไกลครับพอไปอ่านดูนะฮะเอ๊ะคำร้องของ ของกกต.เนี่ยนะครับก็อย่างนี้นี่ก็สามารถลงโทษได้เลยเพราะเป็นคำพิพากษาของท่านเองใช่ไหมครับ จำวันที่ไม่ได้แล้วนะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไร หกถึงเก้า กรกฎาคมมาตรวจสอบนะครับแล้วก็นัด สิบเจ็ด กรกฎาคมมาพิจารณาขอให้ไม่นานก็แล้วกันขอให้ฟ้าผ่าพรรคก้าวไกลครับ ทำไมถึงต้องพูดอย่างนั้นเพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับตั้งแต่ตั้งพรรคมานะครับบอกมีสามร้อยโครงการที่จะ ช่วยชาวบ้านนะครับปรากฏว่าทำอยู่โครงการเดียวก็คือล้มล้างสถาบันใช่ไหม เคยคิดจะทำอะไรให้กับชาวบ้านบ้างอะแล้วสสนะครับผู้ช่วยแต่ละคนนะมีแต่เมาเตะผู้หญิงเตะเมียมันทำอะไรเป็นนอกจากนี้บ้างนะได้ข่าวใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ผิดหวังเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับผมมาดูแล้ว นะครับเรื่องของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยสว นะครับในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดว่าด้วยสวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้ประชาชนพลเมืองที่มีอาชีพนะครับอาชีพต่างๆเนี่ยเลือกกันเองนะครับ แล้วถามบอกว่าประชาชนอย่างพวกท่านเนี่ยที่กกต.บอกว่าต้องไปลงสมัครก่อนไม่งั้นมีสิทธิ์เนี่ยถูกตัดสิทธิ์เพราะกกต.ใช่หรือไม่ ตัวพรป.อาจจะไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญนะครับแต่ผมจะบอกว่า สิ่งที่กกต.กำหนดนั่นแหละขัดรัฐธรรมนูญครับ ไปอ่านรัฐธรรมนูญใหม่นะ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งศูนย์เจ็ดว่าด้วยสวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้ประชาชนพลเมืองนะครับที่มีอาชีพต่างๆเลือกกันเอง มีตรงไหนครับที่บอกว่าให้ประชาชนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งมาเลือกกันเองไม่มีใครเขียนใช่ไหม เดี๋ยวใครดูนะครับถ้าเกิด มีใครสังเกตข้อนี้นะครับก็ลงไป ฟ้องกกต.ได้เลยว่าการที่กกต.เนี่ยนะครับมาออกกฎข้อบังคับเนี่ยบอกว่าคนที่จะมาลงคะแนนเลือกสวได้ตั้งแต่ระดับอำเภอนะครับระดับจังหวัดถึงระดับประเทศเนี่ยจะต้องไปสมัครรับเลือกตั้งในเขตนั้นก่อน การทำอย่างนี้เนี่ยโอเคมันเป็นการที่จะบอกว่าคุณอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหนแต่ปรากฏว่าผู้สมัครมีแค่กระหยิบมือเดียวแต่ผู้ มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นล้านล้านคนเนี่ยถูกตัดสิทธิ์โดยกกต.ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับขอย้ำนะครับการที่กกต.มาตั้งข้อบังคับแบบนี้เนี่ย ก็ทำให้สวที่ได้รับเลือกเนี่ยนะครับเป็นสวของผู้สมัครไม่ใช่สวของปวงชนชาวไทยใช่ไหมครับ ขอโทษนะครับเขาออกกฎระเบียบมาเนี่ยค่อนข้างกระชั้นชิดมากหลายคนก็ไม่รู้ตัว หลายคนเนี่ยจนได้สวไปแล้วเขาบอกอ้าวเฮ้ยนี่นี่ข้าไม่มีสิทธิ์เลือกเลยเหรอไม่เห็นมาลงคะแนนเลือกเลยคุณคิดดูมันเงียบเชียบขนาดนี้นะครับหลายคนเนี่ยนะครับเป็นข้าราชการเนี่ยถึงกับไม่รู้ว่าตัวเองถูกกกต.ตัดสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ยังไม่นับนะครับว่ามีข่าวว่ามี หวยล็อกนะครับไปคุยในห้องน้ำบ้างเปิดโรงแรม เปิดที่พักนะครับเพื่อที่จะ วันก่อนนะครับที่ผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัดเนี่ยจะมารวมตัวกัน นะครับแม้แต่จะกระชั้นชิดแต่ว่าคนที่ รู้วิธีการที่จะได้มาซึ่งคะแนนเนี่ยเขาก็ไปล็อกไว้ก่อนวันที่จะเลือกตั้งนะครับวันเลือกตั้งจริงที่สวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันถึงมีการได้บางจังหวัดเนี่ยมากผิดปกติใช่ไหมครับทุกคนรู้ใช่ไหมสวมีสองร้อยคน นะครับถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนี่ยนะครับเจ็ดสิบกว่าจังหวัดก็ไม่เกินสามคนต่อจังหวัดใช่ไหมครับ แล้วบางจังหวัดเนี่ย ที่ได้ถึงสิบสี่คนเนี่ย มันเป็นซุปเปอร์แมนหรือว่ายังไง สงสัยจะโคตรเก่งเลยนะครับแล้วก็เห็นหัวหน้าพรรคมาบอกว่าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ไม่ได้ล็อกไว้หรือว่ายังไงนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าพวกคุณจะเก่งกาจสามารถถึงขนาดว่าส่งคนไปลงทุกจังหวัดในกลุ่มเดียวกันยกตัวอย่างเช่นกลุ่มแพทย์กลุ่ม ที่เกี่ยวกับสาธารณสุขอย่างเงี้ย นะครับแล้วคุณก็ส่งคนไปเลือกจังหวัดอื่นให้ชนะ แล้วก็กลุ่มสวกลุ่มว่าที่สวเนี่ยที่ชนะจังหวัดเนี่ยมาเข้านะครับถ้าใครเห็นเหตุการณ์วันนั้นนะครับบรรยากาศวันนั้นเนี่ยก็จะเข้าไปในห้องประชุมสวนะครับว่าที่สวแล้วก็เลือกกันเลือกกันในเฉพาะกลุ่มเท่านั้นคนที่ชนะระดับจังหวัดมาก็มาเทคะแนนให้จนกระทั่งมีสวนะครับ เอาบอกเลยก็ได้จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจังหวัดของใครครับ จังหวัดชิดชอบใช่ไหมจังหวัดเนวินใช่ไหม แล้วขอโทษนะครับ อย่าอย่าหาว่าผมดูถูกคนที่เป็นคนขับรถบ้างอะไรบ้างนะครับ ไปดูสิครับ ไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไรก็ตามตอนนี้คุณที่ได้รับเลือกสองร้อยคนเนี่ยไปดูหรือยังครับว่าหน้าที่ตัวจริงของสวนะครับอันดับแรกก็คือการกรองกฎหมายใช่ไหมครับก่อนจะประกาศพระราชบัญญัติใช่ไหม ขอโทษนะครับ นอกจากคุณทำอาชีพของคุณเนี่ยคุณอ่านร่างกฎหมายเป็นหรือยังมันยากนะเว้ย ผมคิดว่านะครับอย่าว่าแต่สสสวเลยนะครับการจะอ่านร่างพระราชบัญญัติเนี่ยนะครับร่างกฎหมายเนี่ยขนาดเด็กจบนิติศาสตร์ใหม่ๆนี่ยังงงเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเกรงว่าจะกลายเป็นอะไรครับสวเนี่ยนะครับมาอย่างอิสระก็จริงแต่ว่ามาแบบดาวกระจุยนะครับก็คือว่าไม่มีมาตรการที่จะกลั่นกรองอะไรที่บอกเป็นอาชีพอะไรเลย คุณไม่ได้ดูคนที่มีคุณสมบัติก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่สามารถอ่านร่างกฎหมายได้จะเกิดอะไรขึ้นครับก็ไปถามเพื่อนเพื่อนสวเนี่ยเอาไงเอากันจะผ่านหรือเปล่าแล้วก็ยกมือฝักทัวแล้วอย่างนี้กฎหมายมันจะดีได้ยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง ที่คิดว่าสวเนี่ยนะครับชุดที่แล้วเนี่ยมาจากการแต่งตั้งก็จริงแต่ก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีผ่าน การปฏิบัติงานในราชการต้องอ่านกฎหมายอ่านข้อบังคับต่างๆมาอย่างมากมายย่อมทำหน้าที่ได้ดีกว่าอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ ผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันไม่อยากกล่าวหาใครนะครับ กกต.ครับ คุณ เอาช่องว่างของ รัฐธรรมนูญและพรปประกอบรัฐธรรมนูญบอกว่าให้คนที่มีอาชีพในลักษณะดังกล่าวมาสมัครแล้วก็เลือกกันเอง พอพอท่านเนี่ยไปออกข้อบังคับกรอบไว้เหลือแค่ผู้สมัครไม่ใช่ประชาชนทั่วไปสมัครเพราะฉะนั้นมันก็ล็อกได้ง่ายใช่ไหม ตั้งแต่ระดับอำเภออำเภอแล้วบางอำเภอบางกลุ่มก็ไม่มีคนสมัครเลยก็ได้เลยนะครับเข้าสู่ระดับจังหวัดเลย ผมคิดว่ากกต.ครับ ถ้าเกิดไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญครั้งหน้าท่านจะต้องกลั่นกรองมากกว่านี้ นะครับคนที่บัตรอาชีพต่างๆเนี่ยข้าราชการก็โอเคมันชัดเจนว่าเป็นข้าราชการ แต่ว่าอาชีพอิสระต่างๆนะครับตั้งแต่อาชีพแพทย์นะครับสาธารณสุขนะครับนักประชาสัมพันธ์นะครับ พลังงานอย่างเงี้ย ขอโทษนะครับเด็กปั๊มไม่ใช่เอาเด็กปั๊มมาคุณจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติก่อนคุณต้องไปสอบว่าคุณมีความสามารถพอที่จะร่างกฎหมายทำหน้าที่สวได้หรือเปล่าค่อยมาสมัครได้ครับ ผมยอมรับนะครับว่าเด็กป สี่ นะครับเด็กป สี่ ที่ทำอาชีพต่างๆนะครับ แล้วเขาสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับมีฐานะขึ้นมาได้มีบริษัทใหญ่ๆได้มีอยู่จริงครับ แต่นั่นก็คือว่าตอนเด็กๆเขาขาดโอกาสนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวมีบริษัทของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องรับประกันอย่างหนึ่งว่าเขามีความรู้ความสามารถจริงใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่เห็นรายชื่อสวสองร้อยคนแล้วเนี่ยนะครับก็พอจะบอกได้ว่าแต่ละแต่ละท่านเนี่ยก็น่ามาจากอิสระก็จริงแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าท่านมีความรู้ความสามารถพอที่ทำหน้าที่สวหรือเปล่าครับ อันนี้อย่าว่ากล่าวกันเลยนะครับว่าหาว่าผมดูถูกแต่ผมจะบอกว่าการอ่านร่างกฎหมายหรือการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ และที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าเมื่อเข้าสู่สวแล้วเนี่ยแน่นอนครับไอ้พวกกลุ่มอำนาจต่างๆเนี่ยมันจะเข้าหาท่านแล้วก็ดึงพวกท่านเป็นพวกอันนี้แหละน่าห่วงที่สุดครับ ไม่ใช่ว่าพูดเอาเองนะครับสวในอดีตเราก็เห็นแล้วตอนแรกๆก็เป็นอิสระดีแต่ก็สุดท้ายก็ถูกดึงเป็นพวกก็ขออย่าให้ใครมาใส่ปลอกคอท่านครับ อันนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องถัดไปก็คือว่าอันนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ศาลรัฐธรรมนูญอีกนะครับจำได้ไหมครับผมมาพูดคราวที่แล้วนอกจากสามกรกฎาคมก็จะมีสิบกรกฎาคมเรื่องอะไรครับ เรื่องที่สี่สิบสวฟ้องศาลรัฐธรรมนูญฟ้องนายกเศรษฐุยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยนะครับแต่เชื่อว่าวันที่สิบกรกฎาคมคงมีข่าวอะไรมาแน่นอนแม้จะยังไม่ตัดสินนะครับแต่ก็จะภาวนาตัวนะครับมีนัดกันวันพุธหน้าทุ่มหนึ่งมาเจอกันเราจะคุยเรื่องนี้ครับ ดังนั้นนะครับคิวตอนนี้นะครับอยู่ที่ สิบกรกฎาคมเรื่องของนายกเศรษฐุยที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็เรื่องที่เลื่อนจากวันนี้สามกรกฎาคมไปวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมฟ้าจะผ่าที่ทำเนียบฟ้าผ่าที่พรรคก้าวไกลหรือเปล่ามาคอยดูกันครับพ่อแม่พี่น้อง มีใครช่วยบอกผมได้ไหมว่า สองอาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่ผมขึ้นเวทีคราวที่แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนายกเศรษฐา มีผลงานอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ ตอนนี้ผลงานเพื่อประเทศชาตินะครับ ที่โด่งดังที่สุดน่าจะเป็นน้องลิซ่านะครับ โด่งดังไปทั่วโลกนอกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งไม่ว่าเป็นเศรษฐุยไม่ได้เห็นผลงานเลยใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง ดีแต่ใช้งบประมาณ ก็ไม่รู้ว่าสสไปทำอะไรอยู่ รัฐบาลทำอะไรอยู่แล้วก็กกต.เนี่ยจะรับรองสวเมื่อไหร่ถ้ารับรองสวเมื่อไหร่สงสัยกกต.มีคนฟ้องเข้าคุกแน่ๆครับ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไมกกต.ไม่กลั่นกรองอะไรเลยนะครับก็ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่นะครับคณะกรรมการเลือกตั้งระดับอำเภอเนี่ยไม่มีคนของกกต.เลยเขาใช้เจ้าหน้าที่ของมหาดไทยนะครับมันได้เละตุ้มเป๊ะแบบนี้